อัปเดตนะคะความเคลื่อนไหวของสาวๆ blackpink กันค่ะ วันนี้นะคะมีคนตื่นเช้าค่ะ นั่นก็คือพี่ซูของเรานั่นเองนะคะ เธอก็มาแวะทักทาย Blink ค่ะใน Channel Plus นะคะ ก่อนที่จะออกไปทำงานแต่เช้าตรู่ค่ะ ซึ่งออกไปลักษณะนี้เนี่ยท่าทางจะไปถ่ายซีรีส์ Snowdrop นะคะ เพราะว่าเวลาไปถ่ายซีรีส์ Snowdrop ทีไรค่ะ พี่ซูนั้นจะออกแต่เช้าแบบนี้ทุกทีค่ะ ส่วนด้านสาวลิซ่านะคะดูเหมือนว่าวันนี้จะเป็นวันหยุดของเธอนะคะ เลยมาโพสต์คลิปค่ะ เป็นคลิปของเจ้าเลโก้นะคะ ให้กับแฟนๆได้ดูกันค่ะ ซึ่งหลายเสียงนะคะก็บอกว่าดูเหมือนว่าเจ้าเลโก้นั้นจะโตขึ้นมากเลยนะ แล้วก็กำลังฉายแววความหล่อออกมาด้วยนะคะ คุณล่ะคะคิดเห็นเป็นยังไงเห็นด้วยกับเขาหรือเปล่านะคะ ซึ่งสำหรับสาวลิซ่านะคะ วันๆค่ะก็มีแต่งานนะคะ ถ้าว่างนะก็ถึงจะได้เห็นนะคะ เธอมาเล่นกับน้องแมวแบบนี้ค่ะ อ๋อแล้วก็ช่วงบ่ายนะคะ แอดเห็น TikTok ของไอชียี่ค่ะ ที่เป็น Official นะคะ ดูเหมือนว่าเขาก็อยากจะเห็นทั้งชายสีคุณนะคะ แล้วก็น้องลิซ่าค่ะ ได้ร่วมงานกันอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเห็นมีการจับเอาคลิปของคุณคุณนะคะ กับลิซ่าค่ะ มารวมกันนะคะ ในเพลงที่ชื่อว่า Lover ค่ะ แล้วก็โพสต์ลงใน Official ของเขาด้วยนะคะ ก่อนที่จะถามค่ะว่าใครคือคนที่คุณรักนะคะแหมถามแบบนี้เนี่ยขอเลือกทั้งสองคนเลยได้ไหม ถ้าอาชียี่นะคะจับมา collab ร่วมงานกันได้ก็คงจะดีไม่น้อยค่ะ แต่คิดว่าทางอาชียี่เองนะคะ ก็คงจะมีความคิดนี้บ้างอยู่แล้วนะ ไม่งั้นก็คงจะไม่เอามาลงใน Official แบบนี้ให้เราได้ดูหรอกนะคะ ส่วนด้านสาวโรเซ่ค่ะ เห็นว่าพาเจ้าแฮงนะคะไปให้สัมภาษณ์ใน WKorea ด้วยค่ะ โชว์ความสามารถแล้วก็ความน่ารักของเจ้าแฮงนะคะ ซึ่งสัมภาษณ์มันก็เป็นภาษาเกาหลีนะ ถ้าใครอยากจะดูคลิปแบบเต็มๆ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ปักหมุดเอาไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ค่ะ คือแอดก็แปลไม่ออกเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันไม่มีซับภาษาอังกฤษนะคะ ก็ เดาๆอ่ะได้แต่เดาๆเอาค่ะ เหมือนโรเซ่นั้นจะพูดว่าเจ้าแฮงนั้นชอบงีบหลับตอนกลางวันนะคะ ชอบออกไปเที่ยวแล้วก็ มีต้องไปฝึกนะคะ ที่โรงเรียนสอนสัตว์เลี้ยงด้วยเหมือนกันค่ะ เรียกว่าถ้าเป็นหมาเซเลบเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะคะ ส่วนด้านสาวเจนนี่วันนี้มาเห็นมาอัพอะไรลงใน IG เลยนะคะ เห็นมีแค่วันก่อนเนาะเมื่อวันที่ 22 เมษายนนะคะ ซึ่งก็ตรงกับวัน Earth Day นะคะ เธอก็มาอัพรูปนะคะ เป็น รูปเล็บเนาะที่เธอไป paint เป็นลายลูกโลกอะค่ะ ก็เนี่ยค่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวนะของทั้ง 4 สาว blackpink นะที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ ก็เท่าที่เห็นก็มี จีซูนะคะตอนเช้ามาใน Channel Plus แล้วก็น้องลิซ่านะคะเอาเจ้าเลโก้มาอวดให้กับ Blink ได้ดูค่ะ ก็มาอัปเดตข่าวสารกันนะคะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า